สวัสดีครับวันพุธ สิบเจ็ด พฤษภาคมครับหนึ่งคู่วันนี้เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ใหญ่สุดเลยนะครับก็แมนซิตี้เจอกับเรอัลมาดริด เตะกันตีสองตรงนะเป็นรอบรองชนะเลิศนัดตัดสินนัดที่สองนะเจอกันที่บ้านเรอัลมาดริดเนี่ยปรากฏว่ากินกันไม่ลงนะก็เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง เกมนั้นเนี่ยถ้าย้อนไปนิดนึงเกมที่บ้านเรอัลมาดริดนี่อย่างที่ได้เห็นกันว่าแมนซิตี้คมนะฮะวิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยดูเหนือกว่าเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายแล้ววัดกันที่ scoreboard ตอนนาทีหลังจบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยเท่ากัน นะมันก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่าบอลคู่นี้เนี่ย ใครจะเล่นดีไม่ดีก็แล้วแต่นะครับ สกอร์ไม่ค่อยหนีกันนะเกมนี้ก็เหมือนกันครับรูปเกมก็จะเป็นแบบเดิมในมุมมองผมแมนซิตี้ยิ่งเล่นในบ้านด้วยก็จะมีความมั่นใจมีความกล้ามากขึ้นแล้วก็จะเปิดเกมมากขึ้น ในมุมหนึ่งผมว่าไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับยิ่งบุกทีมไหนก็ตามที่บุกใส่เรอัลมาดริดไม่ใช่เรื่องดีนะครับ พลาดครั้งเดียวขึ้นไปแล้วโดนโต้กลับเนี่ยแพ้ได้เลยนะครับใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยถ้าจังหวะ transition พลาดแค่ครั้งเดียวนะครับเปลี่ยนจากรุกมาเป็นรับแล้วมีการยืนแบบหลวมนิดหน่อยตำแหน่งเดียวเนี่ยอาจถึงขั้นแพ้ได้เลยเพราะว่าตัวที่จะ ปิดสกอร์ของมาดริดเนี่ยคมทุกตัวเลยในแนวรุกยิงโป้งเดียวหายได้หมดเลยเพราะฉะนั้นโอกาสยิงของมาดริดแต่ละครั้งเนี่ยเปลี่ยนเป็นประตูได้หมดเลยตรงนี้น่าสนใจครับเพราะว่าหลายๆทีมที่ สามารถหยุดเรอัลมาดริดได้นะ หนึ่ง มักจะเล่นเกมรับสองโกต้องเหนียวในมุมของผมเอเดซอนโมราเอสผู้รักษาประตูของแมนซิตี้เนี่ย จุดเด่นไม่ได้อยู่ที่มือแต่อยู่ที่เท้าพอลาเป็นเรื่องการเซฟเนี่ยเหมือนผู้รักษาประตูทั่วไปครับในมุมมองผมบางเกมมีดีใจหายแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะ โดนง่ายๆก็ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับโดนแบบลูกลูกยากเซฟไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยมองว่าเกมนี้นี่นี่คือจุดสำคัญเลยนะครับถ้าเรอัลมาดริดเปลี่ยนโอกาสในวันนี้เป็นโอกาสยิงได้สัก หกถึงเจ็ด ครั้งเนี่ยมีประตูแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่แมนซิตี้กลับมาเล่นในบ้านแล้วได้เล่นเกมบุกเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับกับ rate ที่เปิดออกมาหนึ่งลูกเนี่ยถือว่าแพงนะครับ จุดเดียวที่ผมเป็นกังวลคือผมชอบไปที่เรอัลมาดริดแต่เป็นกังวลคือเรื่องราคาที่กล้าเปิดให้แมนซิตี้เป็นต่อหนึ่งลูกนี่เป็นจุดเดียวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมองจากคู่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านๆมาราคาบางทีก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ก็เลยตัดประเด็นของเรื่องราคาทิ้งไปผมมองว่าบอลคู่นี้ ว่ากันในสนามว่ากันที่การแก้เกมนะและสุดท้ายแล้วเนี่ย ชนะแพ้กันไม่เกินหนึ่งประตู และมีมุมที่เรอัลมาดริดจะเสมอได้ด้วยนะครับยันเสมอได้ใน เก้าสิบ นาทีนะในเรื่องของตัวผู้เล่นไปดูนิดนึงครับก็มันเป็นบอลคู่ใหญ่นะ เขาคาดว่าระบบการเล่นของแมนซิตี้จะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะมีเอเดอร์ซอนกองหลังมีอาคันจีดูเบนดีอาร์สคลายวอลเกอร์วิงแบ็กเนี่ยหรือตัวรุกริมเส้นจะใช้แจ็คเกลิชกับแบร์นาโดซินวาตรงกลางมีจอห์นสโตนโรดี้จอห์นสโตนเนี่ยถูกขยับขึ้นมาเวลาปรับเป็นเกมรับก็จะกลับมายืนหลังสี่ได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวรุกอย่างกุนโดกันเดบรอยแล้วก็เออร์ลิงบาฮาแรนส่วนเรอัลมาดริด สี่ สาม สาม กูตัวรูดิเกอร์อาราบ้าคาบาเคาคามาเวนกาเป็นแบ็กซ้ายนะตรงกลางก็มีบาเบเด้โทนี่โครสลูกาโมดิตัวครบเลยครับ แนวรุกโรดิโกเบนเซม่าและก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็ดูแล้วสนุกแน่นอนกับราคาหนึ่งลูกสรุปครับผมมองว่าแพงเกินไปครับน่ารองไปที่เรอัลมาดริดเชื่อว่าบอลคู่นี้ ต่อให้รูปเกมไม่ดีแต่สกอร์จะไม่หนีกันนะครับมองว่าจะเสมอกัน ก็นี่เป็นตัวเดียวครับที่หยิบมาวิเคราะห์หน้ากล้องวันนี้ขอให้โชคดีครับ